เงิน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะครับ
อยู่กี่เดือน
สามเดือนเต็มครับ
สามเดือนเต็มเก็บเงิน
โอ้โห
ครับผมอยู่เต็มเต็มอายุวีซ่าครับ
มาได้เท่าไหร่ เก็บเงินได้เท่าไหร่
เกือบสองแสนครับ
โอ้โห
ก็
กลับมาจากเยอรมันได้เงินสองแสนเอาไปทำอะไรครับ
ซื้อตู้เติมเงินมือถือครับ
อืม
อืม
พอดีคุณแม่เนี่ย คุณลุงผม
อืม
ครับ
ทำอาชีพเป็นเป็นคล้ายๆขายตู้เติมเงิน
อ่า
อ่าฮะ
นึกออกไหมครับเป็นบริษัทขายตู้เติมเงิน คุณแม่ผมอุดหนุน คุณลุงซื้อมาก่อนตู้หนึ่ง
อืม
แล้วพอผมกลับมาเนี่ย ผมก็ได้เห็นยอดของตู้
อ่าฮะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
รายได้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ทิศทางดี
ก็พอเห็นว่ามันคือถามว่ามันได้กำไรมากมายไหมไม่นะครับ
อ่า
อืม
น้อยกำไรเนี่ยน้อยแต่ถามว่ามันชัวร์ไหม
อืม อืม
โอกาสเสี่ยงมันมีน้อยเออ
น้อยอืม
ผมก็เลยเออถ้าเก็บเอาไว้เฉยๆก็มีแต่จะหมด
อืม
คือผมเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
อืม
อ่า
ถ้าผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินแบบประหยัดมัธยัสถ์เพราะว่าผมเห็นอะไรที่ผมชอบ
อืม
ผมอยากได้ผมก็ซื้อ
อืมอืมอ่า
นะครับ ครับ ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่าอันนี้แหละที่มันแบบ
หาที่ไปซื้อของที่อยากได้ซื้อของที่มันจะหาเงินได้ดีกว่า
ครับ ใช่ครับคืออย่างน้อยๆเนี่ย
อ่า
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบทำงาน ไม่คิดจะทำงานแบบ
ออฟฟิศ
กินเงินเดือนหรืออะไร
อ่า
อ่ามนุษย์เงินเดือน
เงี้ยคือ แต่ถามว่าอยากทำไหมถ้ามันมีงานดีๆมันก็อยากทำแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครับคิดว่าถ้าเราทำอันนี้เนี่ย
อืม
ผมจะไปทำอย่างอื่นอีกก็ได้ เพราะว่ามันไม่กินเวลาผม
อ่
อืม
ครับ
า
คือผมมีเวลาว่างเต็มที่สิบวันผมก็ไปเอาเงินห้าวันไปเช็คยอดอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
หรือผมจะต้องไปทำงานต่างจังหวัด
อืม
ผมก็ยังให้คุณแม่หรือน้องสาวผมทำต่อได้
อืม
อืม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 
ครับดังนั้นพอพอผมลงทุนซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วเห็นว่าเออกำไรมันใช้ได้
อืม
ยิ่งถ้าเป็นจุดที่เราไปตั้งแล้วมันดี
อืม
ก็เอาก็มันก็จะยิ่งดีขึ้นไงครับดังนั้นก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
อืมอืมอืม ซื้อเพิ่มจากหนึ่งตู้เป็นสองตู้
ครับ
แล้วตอนนี้มีกี่ตู้แล้ว
มีหกตู้ครับ
หกตู้ตั้งอยู่ที่
โอ้โห
ขอนแก่น
แก่นเลยใช่ไหมทั้งหกตู้เลยใช่ไหมฮะอ่าฮะใครที่อยู่ขอนแก่นนะมีอยู่หกจุดด้วยกันนะใครรัก
อ่าฮะ ครับ
Tono ก็สามารถจะใช้บริการตู้ Tono ได้
อย่าไปทุบนะครับอย่าไปทุบครับ
ไม่มีใครทุบหรอกครับ หลังจาก
<laughs>
on air วันนี้นี่โอ้เขาใช้กันลืมเลยคอยดู
โอ้ผมเคยเจอทีเด็ดนะครับ
เออ ทำไมครับ
ขับมอไซค์ไปเก็บเงินครับ
ครับ
มีคนโทรบอกว่าตู้เติมเงินมันใช้ไม่ได้
อ่าฮะ
เหรียญเหรียญมันค้างอะไรประมาณนี้ครับผมขับไปจอดกำลังตบตู้ผม
อ่าฮะ <laughs>
ผมโอ้ใจจะสลายครับกว่าจะเก็บตังค์ได้ซื้อได้แต่ละตู้ผมรีบวิ่งไปพี่ครับสวัสดีครับโทษทีนะครับตู้มีปัญหาเหรอคือใจผมเจ็บมากผมมองหน้าพี่เขาแบบเนี่ยมันกินเงินผมเนี่ยถ้าคุณยังไม่มาช้ากว่านี้เนี่ยพังนะ
โอ้โหก็ลองนี่ครับพี่
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ผมผมเข้าใจความรู้สึกเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
อ่า
คนเรามันหยอดเงินมันก็ต้อง
อ่าอ่า
มันก็ต้องได้ได้อะไรของมัน
เอออะไรวะนี่กินเงินกู
อ่า
เอออันนี้ผมก็โอเคเดี๋ยวผมทำให้คือ
อ่า
คือเขาหยอดไปสองเหรียญพร้อมกันครับแต่มันติดมันต้องหยอด
เออ
อ๋อ
ทีละเหรียญเข้าใจไหม
ต้องใจเย็นๆนิดนึง
อ่า
ครับแต่ด้วยความที่เขาอาจจะรีบ
อ่า อาจจะรีบหรืออาจจะเมาหรืออะไรสักอย่าง
ครับก็โอเคก็ซ่อมให้เขาอะไรก็
อ่า อ่า
อืม
โอเคครับ
อืมนะอ่าฮะใครที่อยู่ขอนแก่นนะอยากจะอุดหนุน Tono นะฮะตู้เติมเงินเลยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นพิเศษไหมครับว่า เป็นตู้ของ Tono
อืมไม่มีครับ
ไม่มีนะเออ
ไม่มีแต่ว่าตู้มันจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆคือมันเห็นได้ชัดครับเราจะรู้เอง
เห็นได้ชัดนะอ่าฮะ
ครับ ด้วยสิ่งเหล่านี้ที่เขาเจอมา
อือฮึ
ทำให้เขาเกิดนิสัยนิสัยหนึ่งครับ
คือเป็นการปลดปล่อย
ที่เป็นการปลดปล่อยและไปปลดปล่อยกับเพื่อนๆในเหล่าบรรดาบ้านเดอะสตาร์นะครับนั่นคือการแกล้งคนอื่น
อ่า ไม่ใช่แค่แกล้งนั่งไม่ใช่มาหัดในบ้าน
อ่ะ
เขาขี้แกล้งมาตั้งนานแล้ว
ก่อนหน้านี้ด้วยเออเรียกได้ว่าทำให้เพื่อนครับหนึ่งคนครับบนรถตู้ต้องทนทุกข์ทรมานกว่าห้าสิบกิโลเมตรครับพี่
เออ
Frank ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เออไปทำอะไรไปแกล้งอะไรเขา
อ่า
ปกติแล้วคนวัยรุ่นบ้านนอกแบบพวกผมถ้าเกิดสงกรานต์จะต้องมีการ
อ่า นั่งกระบะ
ไป
ไปไหน
<laughs> นั่งกระบะก็ใช่ครับแต่มันต้องมีการไปย่างเนื้อทำ
เออ
เผาปลากินกันที่บ้านของเพื่อนคนนี้
อ่
อ่า
ครับเพราะว่าบ้านเขาแบบมีบ่อปลา
า
มีอะไรอย่างนี้เราก็ไปกันที่
เออเออ
อืม
อำเภอชนตำบลชนบทครับ
อืมอืม
พอไปถึงแล้วเราต้องลงไปจับปลาครับคือการ
อ่าฮะ
อ่า
หว่านแห
เออฮะ
ครับ
อุ้ยเลื่อนลงจริงเลย
ครับ
หวานแหขึ้นมา
ครับก็ไปกันประมาณแปดคนก็ลงไปกันครับไปก็ลงไปช่วยกันทั้งหมด
ได้ปลาขึ้นมา
แต่ว่าการลงไปมันต้องแก้ผ้า
อ่าฮะ
ครับแล้วคนเราเนี่ยมันจะใส่แต่บ็อกเซอร์ลงครับกางเกงในจะต้องถอดเอาไว้เพราะว่า
อ่า
ไว้ใส่กลับ
ถูกต้อง
อ่าฮะ
เพื่อนก็ถอดกางเกงในติดเอาไว้ตามต้นไม้ อ่าอ่าครับ
<laughs> เออเออ
เพราะก็ลงไปเล่นเล่นน้ำกันไปด้วยจับปลากันไปด้วย
เออ
ผมก็แอบแวบขึ้นมา
อ่าฮะ
ครับบอกอาจจะบอกว่าผมปวดอึหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
เออเออ
ครับผมก็ขึ้นมา แล้ว ผมก็เอากางเกงในของเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย
อ่า
มาแล้วไปเอาน้ำพริกน้ำปลาหยอดใส่
โอ้
ครับคือ
ไอ้น้ำปลาเค็มไม่ว่าไอ้แสบเนี่ยโกรธเลยเออ
โอ้
คือแล้วเราก็ไปไว้ที่เดิมแล้วเราก็ลงไปเล่นน้ำ
อ่
เออ
ครับคือถ้าเราหยอดน้ำปลาใส่ทุกคนมันรู้เลยว่าเป็นเราเพราะเราจะไม่แสบ
า อ่าฮะ
อ่า
เราทำแค่คนเดียวเอาคนที่เรารัก
อ่าฮะ
อ่ะปุ๊บเราทำปุ๊บแล้วเราก็กลับมา กินอะไรกันเสร็จปุ๊บแต่งตัวแล้วก็ขึ้นมาบนรถ
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
แล้วพอขึ้นมาบนรถเนี่ย เพื่อนผมก็เริ่มมีอาการแล้วครับก็คือเขาก็จะเป็นแบบเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เขา
<laughs> อ่ะเริ่มหันหันหาข้างๆแล้วครับเฮ้ย เราก็ตามเฮ้ยต้องเป็นอะไรวะ
เออเออ
เฮ้ยโน่กูกูทำไมเป็นแสบๆวะมดมดมดหรือเปล่าวะมดหรือเปล่า
เออ
ก็เริ่มขยับไงครับเราก็เฮ้ยเรา ก็เนียน
acting acting
ครับแต่ด้วยความที่ เพื่อนเขารู้ ลักษณะนิสัยของผม
เออ
อ่าฮะลักษณะนิสัยเบื้องลึกเลย
เออ
ครับก็คือ
อ่าฮะ
ว่าขี้แกล้ง
<laughs> ครับ
อ่า
เขาก็หันหน้ามามองผมแล้วคือพวกคนขับมันก็หันหน้ามองแล้วว่าใช่ผมไหม
เออ
อ่าฮะ
เออ
ผมก็ไม่รู้เรื่องอืมครับแต่ว่า
อ่า
สุดท้ายพอ อำเภอบ้านไผ่มันห่างจากอำเภอเมืองประมาณห้าสิบโลครับ
อือหือ
อืม
นะ
แต่ว่า
อืม
มันก็บรรเทาได้ด้วยการใช้แป้ง <laughs> คือผมก็
ไม่ระหว่างนั่งรถเนี่ยนะระหว่างนั่งรถเอออ่าอ่าเฮ้ยเอาจะหยิบมา
ใช่ครับมีแป้งไงครับก็ ต้อเอาไปก่อนน้องเอาไปก่อนเพื่อนอืมเทไปแล้วลูบก่อน
อ่าอ่า
คือมันจะช่วยให้หายการระคายได้คือเราเป็นห่วงเขา
เป็นห่วง
เพื่อไม่ให้เขารู้ว่า
เดี๋ยวก่อน ถ้าจะเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงตอนใส่พริกดีกว่าไหม ฮะ
คือแกล้งเสร็จแล้วเป็นห่วงเออนี่
เออ
ใช้ได้นะสมมติดีกว่าสมมติถ้า Tono เจอสาวที่ Tono ชอบจะมีวิธีทำไงให้เขารู้ตัวเออหรือว่าแบบ มีประโยคเด็ดหรืออะไรก็ได้ทำไง
อืม
ไม่มีครับ
ขอเบอร์เลยไหม
ไม่กล้าครับ
จริงเหรอ
จะทำยังไงอ่ะแต่เราชอบเขานะเห็นแล้ว
ครับคือ
แบบ
ชอบนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแบบว่าไม่เจออีกแล้วนะครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วไม่เจอแล้วมันต้องมันต้อง
จะทำยังไง เออ
ไม่กล้าครับพี่ไม่กล้าพี่
จีบแล้วอะ จริงเหรอ
แต่ต้องมีอาการออกบ้างแหละ
ก็ มันออกได้หลายทางนะคือถ้าเราถ้าเราชอบเขา
เออ
ถ้าเราชอบเขาจริงๆ
เออ เออ
แววตาหรือสีหน้าเรามันจะออกไปอีกแบบหนึ่ง
เออ
อ่าอ่า
แต่ถ้าเราชอบเขาอีกแบบหนึ่งแววตาหรือสีหน้าเราจะออกไปอีกแบบหนึ่งเข้าใจไหมครับ
อีกแบบก่อนแบบจริงๆอันนี้รู้อีกแบบหนึ่งคืออะไร
อ๋อ
พูดปกติลักษณะนิสัยของผู้ชาย
อ่
อ่า
เราเห็นผู้หญิงที่สวยงาม
า อ่าฮะอ่า
สีหน้าเราก็มีความสุขแล้วกับการที่เราได้มองเขาครับ
อ่า
เออ
แต่ไอคนที่เราชอบแบบรู้สึกว่าอยากจะจีบ
อ่าฮะ
เราจะเป็นแบบไม่มองเขาคือเราจะ
มองแอบ
อาย
ครับจะอยู่เฉยๆแบบเออไม่กล้าคุยไม่กล้า
แอบ อ่
เออ
อะไรอย่างนี้ครับจะมี
าเรียบเรียบหลบหลบเรียบเรียบหลบหลบ
ครับครับแต่ถามว่าคนที่สวยๆแต่เราไม่ได้ชอบเราก็โอ้โหว้าวสวยแต่ว่าไม่ได้จะไปแสดงความหื่นกระหายในการที่จะไปทำร้ายทำร้ายอะไรเขาครับก็
อ่า อ่า อ่าอ่า
เออ
คือเออมองว่าเออเป็นสิ่งที่สวยงามบนโลกใบนี้
อืม
มองให้เขารู้เลยไหมว่าเรามองอยู่
หมายถึงใครครับ
คนที่คนที่แบบว่าเออคนที่แบบว่าคนที่แบบว่าเขาสวยอะไม่ได้ชอบนะไม่ได้รู้สึกชอบนะเห็นว่าเขาสวย
หมายถึงคนที่ชอบ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่าผมมองเขาขนาดไหนคือเวลาเรามองเขาอย่างเช่นเวลาผมมองดาราสวยๆที่ผมไปดูคอนเสิร์ตแล้วผมมองเขา
อ๋อ
อยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อืม
ชื่นชมเขาเออ
เออ
อ่า
ครับมันก็ประมาณนั้นครับ
เออ นะฮะเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดคุณไปเจอ Tono ที่ไหนนะฮะแล้วเขาแอบมองคุณแล้วก็หลบไปหลบมา นั่นแหละครับแสดงว่าเขาออกอาการว่าเริ่มชอบคุณจริงๆซะแล้วอ่า
ครับ
เอาล่ะช่วงหน้าครับผมเราจะพูดถึงวิกฤตการณ์เมื่อหัวหน้าแก๊งอสรพิษไปสู่สุคติครับสมาชิกที่เหลือ
พี่ครับ
สมาชิกที่เหลืออะไรครับ
อย่าใช้คำว่าเป็นสุคติคือผมยังไม่ได้ตายผมแค่ออกจากบ้านไป
เอ้า
ใช้คำว่าผมจากมาเพื่อเป็นตำนาน
โอ
เน่
้
เน่เน่เน่
เมื่อเขาคนนี้จากมาเพื่อเป็นตำนานความปั่นป่วนของแก๊งอสรพิษจะเป็นอย่างไรเราจะมาคุยกันช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาคุยกัน
เออ
Frank Frank